ค่ะ
วันพบกับช่อง Pktt Family นะครับวันนี้เราจะมากินข้าวต้มนะครับ ดูนี่เราสั่งมาแล้ว ก็ตอนนี้ผมจะกินแล้วครับ
กินอะไรครับ
จะกินไข่เจียว
ว้าว
ข้าวต้มเขาเหมือน เออ
เหมือนอร่อย
เออ เหมือนอร่อยจะอ้าย
โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราตีตีเดี๋ยวเรารอตีตี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามากินปลาอินทรีทอดน้ำปลากัน อืม อืม ยำมะม่วงค่ะ
ยังไง
โอเค ต่อไปเราจะมากิน เอ่อกะหล่ำปีผัดน้ำปลากันนะคะ อืม มันมันกรอบๆ อร่อยอร่อย
หัวมันเม็ดเม็ด
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
อร่อยอะไรเม็ดเม็ดมัน
ต่อไปจะเป็นไข่เจียว อร่อยมาก เค็มๆ มันๆ ดูติตี้กันบ้างอาตี้กินอะไรครับ
ไข่เจียว นี่
นี่ไข่เจียวของติตี้ อ่ะ กินเลยชิมซอส นี่ กินเลย เป็นไงบ้าง
อร่อย
รสชาติ เค็มๆ
อืม
โอเค ต่อไปเป็น
ปลาอินทรี
เอาเร็ว กินเลย
แบบตัวตัว
ซอสมะเขือเทศด้วย เอากิน
นี่
เป็นไงบ้าง
อร่อย
รสชาติ
อืมนุ่มๆอ่ะ
เค็มๆ
นุ่มๆเค็มๆ
โอเคสำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
กดแชร์
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เดี๋ยวจะขึ้นที่ลาไปตรงนี้นะ
โอเควันนี้เราเป็น EP กินกันเถอะ EP สองนะคะ วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
บ๊ายบาย จากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำมะพร้าวกัน
น้ำ เล ดูที่ร้านเลยนะครับ
บอกก่อนว่า
น้ำมะพร้าวดูการเก็บของเขาเหรอครับเขาจะเก็บเป็นกลมๆ
ว้าว
สวยเนาะ
เจ๋ง
นะคะ อุ้ยน้ำไหลน้ำไหล
โอ
ชิมชิม้โอ้ยเจ็บไปไม่เป็นไรตี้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 ชิม
เป็นไง
เค็มๆหวานหวาน
ไหนหนูขอชิมหน่อย อืม อร่อย
เออ อร่อยเค็มๆหวานมาแม่ถือให้
โอ้ สวย อาร์ตี้รับมา อาร์ตี้ถือก่อน ขอรอดหน่อยป๊าป๊า
นี่นะได้หลอดแล้ว
โอเคมันหนักมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
จะคุ้มไหมอร่อย
อืม อร่อย
มันจะเหมือนเค็มเค็มๆเค็มเค็มเนาะ
ใช่ใช่โอเค คลิปนี้จบจริง ๆ แล้วค่ะ บ๊ายบาย
บาย